เจริญพรทุกๆคนนะ นะมาปฏิบัติร่วมกันนะ นะในวันนี้ก็เป็นวันพระใหญ่ นะแรมสิบห้าค่ำ นะเราก็จะปฏิบัติ บูชาพระผู้มีพระภาคเจ้า นะเป็นกรณีพิเศษ นะเพิ่มความตั้งใจเข้าไป ความตั้งใจที่จะ ระมัดระวัง นะรักษาจิตใจของตนเอง วันนี้วันพระ นะเราจะให้ ตลอดทั้งวันนี้ นะเป็นวันที่เรามี นะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อยู่ในใจ นะเราจะพยายามรักษา ความรู้สึกว่า เรา อยู่ใกล้ พระพุทธองค์ เราจะอยู่ที่ไหนก็ตาม นะวันนี้ ถ้า เรา มีสติ สามารถระลึกได้ว่า เรา กำลังปฏิบัติบูชาพระพุทธองค์อยู่ นะเมื่อนั้น นะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะอยู่กับเรา ขณะจิตใด นะที่เราเผลอไป นะเราขาดสติ ไม่รู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่ นะหรือกำลังหลงไปกับ ความรู้สึก อยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ หงุดหงิดขัดเคืองไม่พอใจสิ่งนั้นสิ่งนี้ นะหรือไม่ก็หลงนะไปจมอยู่กับอารมณ์ที่มัน นะทำให้เราขาด ความ ระลึกขึ้นมาได้ นะขาดสติเมื่อไหร่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ เสด็จ หนีไปนะไปอยู่ที่อื่นแล้ว นะจริงๆพระองค์อยู่กับเราตลอดเวลา นะอยู่ที่ว่า เราจะ ระลึกถึงพระองค์ได้ นะบ่อยแค่ไหน นะในสมัยก่อนครูบาอาจารย์ท่านถึงให้ใช้คำบริกรรมพุทโธ พุทโธ นะบริกรรมตลอดทั้งวันไปเลยนะ นะใช้คำว่าพุทโธ นะให้ใกล้เคียงกับชื่อของพระพุทธองค์ นะเพื่อที่ว่าเราจะได้ ระลึกถึงพระองค์ บ่อยๆนึกขึ้นมาเมื่อไหร่นะก็พุทโธ ในการปฏิบัตินะเราจะระลึกถึงพุทโธก็ได้ นะขอให้ระลึกขึ้นมาแล้ว เรามีสติ นะอยู่กับ ตรงนี้ อยู่กับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ อยู่กับลมหายใจที่กำลังไหลเข้าไหลออก ถ้าทำหน้าที่การงาน นะทำอะไรก็ตามที่ไม่ได้มานั่งหลับตาเนี่ย แต่เราสามารถระลึก อยู่กับสิ่งที่ทำได้ นะมีสติ นะแล้วก็รู้สึกตัวอยู่ด้วยนะ แล้วยังสามารถ รักษาใจ นะมีสติที่มีกำลังมากพอ นะทำให้เรา ไม่ไหลไปตาม แรงดึงดูดของโลกใบนี้ นะไม่ไหลไปตาม สิ่งที่มายั่วยวนใจทั้งหลาย ไม่ไหลไปตาม พลังของกิเลสทำให้เราต้อง ขัดเคือง หงุดหงิดรำคาญใจ นะจน เก็บไปคิด นะเก็บไปเป็นเครื่องวิตกกังวล ปรุงแต่งไปต่างๆนานา นะความรู้สึกขัดเคืองไม่พอใจ นะเกิดขึ้นได้ แต่เราต้องไม่เอา ให้มันมาอยู่ในใจเรา นะเราต้องให้มัน อยู่ของมันแค่นั้นก็พอแล้ว อย่าไปปรุงแต่งมันเพิ่ม นะต้องเบรกมันให้ได้ นะวิธีการก็คือต้อง มีสติ อยู่อย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะที่เรามาฝึกกันตอนเช้าวันนี้ ในอิริยาบถนั่งหลับตาเนี่ย นะคือเราจะมาเติม ความเข้มแข็งให้กับสติกัน นะใน การใช้ชีวิตปกติ นะเราจะ ไม่ค่อยได้มีโอกาส มีสติอย่างต่อเนื่องเท่าไหร่ นะหรือมีก็ มีโอกาสที่จะถูกดึงออกไปได้ง่าย แต่ถ้านั่งหลับตาแบบนี้นะ เราสามารถระลึกอยู่กับลมหายใจได้อย่างเดียวต่อเนื่อง นะมันจะไม่มีสิ่งรบกวนอะไร นะเราก็จะอยู่กับลม ไปเรื่อยๆนะนั่งดูลมหายใจอย่างต่อเนื่อง นะวางใจสบายๆไม่คาดหวัง นะไม่บังคับ นะเราจะดูเฉยๆนะดู สบายๆแบบนี้ให้มันต่อเนื่อง นะทำไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ นะแล้วจิตมันจะมีพลังขึ้นมานะความเข้มแข็ง กำลังของจิตนะจะค่อยๆก่อตัวขึ้น นะถ้าเรา หยุดนิ่งได้มากพอ นะต่อเนื่องนานพอ นะจิตของเราจะเรียกคืนพลังของตัวจิตเอง นะหนึ่งชั่วโมงตอนเช้าก็ถือว่า เป็น นะเวลาที่ไม่เยอะไม่น้อยเกินไป นะถ้าเราทำทุกวันสม่ำเสมอได้เนี่ย นะมันจะมีประโยชน์กับชีวิตของเรามากๆเลย นะมันจะทำให้ โอกาสที่เราจะ ทำผิดพลาดในชีวิตเนี่ย มันน้อยลง นะมันน้อยลงเพราะว่า จิตของเรามันเข้มแข็งขึ้น นะมันหนักแน่น นะเวลามันเข้มแข็งมันหนักแน่นเนี่ย สิ่งต่างๆที่เคยทำให้เราหวั่นไหว นะเราก็จะ ไม่ค่อยหวั่นไหวเหมือนเดิม นะบางทีก็ทำอะไรเราไม่ได้ เราจะรู้สึกว่า เออมันก็เป็นของมันอย่างนั้นเอง นะ เราจะวาง เฉยต่อสิ่งที่มายั่วยวนกระทบ ลมเร้า ชีวิตเรา ได้มากขึ้นนะ อาจจะมีความรู้สึกหงุดหงิดรำคาญในภายในอยู่บ้างนะถ้าเกิดว่า ปัญหามันเยอะนะ แต่เราก็จะไม่ จมอยู่กับอารมณ์นั้นนาน นะเราจะไม่เอามันมาเป็น เรื่องสำคัญใหญ่โตในชีวิตนะเหมือนแต่ก่อน นะและยิ่งถ้าเราได้ฝึกปล่อยวาง นะฝึกอดทน แล้วก็ปล่อยวางเนี่ยนะปล่อยวางได้มากขึ้นมากขึ้นเนี่ย สิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิต นะเราก็จะมองว่ามันก็ นะเดี๋ยวมันก็ต้องผ่านไป นะไม่ควรที่จะไป ถือสา หาความอะไรมากมาย คนที่เขาทำไม่ดีทำผิดทำพลาด ทำอะไรต่างๆให้เรารู้สึก ไม่ชอบไม่พอใจ นะหงุดหงิดขัดเคืองรำคาญต่างๆนะเขาก็เป็นของเขาอย่างนั้นแหละ นะ ถ้าเขามีเจตนานะทำไม่ดีกับเรา เขาก็ต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆนะเราก็ไม่ได้อยากจะไป สาปแช่ง ทำให้เขารู้สึกว่าต้องได้รับผลของกรรมอะไร แต่กฎของธรรมชาติก็จะต้องตอบแทนคืนให้กับคนที่ทำไม่ดีเป็นธรรมดา นะเรา ขอปลีกตัวออกมาจากระบบนี้ดีกว่า เราไม่ผูกเวร นะไม่มีความรู้สึก จะไปผูกเวรอาฆาตพยาบาทกับใคร ดีกว่านะ ปล่อยวางได้ นะเราชนะ ใจตนเอง นะเราไม่จำเป็นต้องไปชนะคนอื่น นะไม่จำเป็นต้องไปชนะคนที่ นะเข้ามาท้าทายชีวิตเรา เราเป็นผู้แพ้ดีกว่านะ สมดังที่เขาบอกว่า นะแพ้เป็นพระ แพ้เป็นพระก็คือ จิตใจของเราจะเป็นพระขึ้นมา จิตใจของเราจะเป็นผู้ประเสริฐนะพระแปลว่าประเสริฐ เราจะเป็นผู้ประเสริฐ ได้ก็ต่อเมื่อเรายอมแพ้เป็น นะไม่จำเป็นต้องชนะ ต้องเป็นผู้ตัดสินการกระทำของใคร นะเราปล่อยให้ธรรมชาติ ปล่อยให้กฎของธรรมชาตินี่แหละนะทำงานด้วยตัวของเขาเอง เราไม่จำเป็นต้องไป เร่งรัดอะไรนะ และทางที่ดีที่สุดนะเราต้องวางใจ ให้อภัยให้ได้นะกับคนที่ เคยล่วงเกินเรา เคยทำให้เราไม่ดีทำให้เรารู้สึกไม่ดีต่างๆนะเราต้องก้าวข้ามไปให้ถึงจุดที่เราสามารถ ไม่ใช่แค่ปล่อยวางได้อย่างเดียว นะต้องก้าวข้ามไปถึงจุดที่ทำให้ เราสามารถให้อภัยได้ด้วย นะไม่ติดใจ ไม่คิดที่จะมาเอาคืนล้างแค้นอะไรใดๆนะเพราะว่า เรารู้แล้วว่า นะโทษของการผูกอาฆาตพยาบาทนั้น นะมัน มันไม่ดีเลยนะมันมีแต่จะทำให้ ตัวเราไม่ได้ออกไปจากวังวนนะแห่งความซ้ำซากจำเจที่ต้องมา ผูกเวรสร้างภัยกันนะ เรา จะมีจิตใจเป็นพระได้ นะเราก็ต้องทำแบบนี้ นะฝึกปล่อยวางให้อภัยแล้วก็ พัฒนาจิตใจของเราให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆนะเรายังมีงานที่ต้องทำอีกเยอะแยะเลยในการ ออกไปจากระบบแห่งความทุกข์ ออกไปจากระบบที่มัน บีบคั้นหัวใจแบบนี้ มันมีอิสรภาพ เสรีภาพรอเราอยู่นะถ้าเรา ทำให้จิตใจของเรามันเข้มแข็งขึ้นมา ให้มันหนักแน่นนะ และปัญญาตัวจริง นะปัญญาแห่งความเข้าใจมันจะค่อยๆพัฒนา นะมันจะดีขึ้นเป็นลำดับลำดับ นะเพราะฉะนั้นมาปฏิบัติร่วมกันนะ นั่งสบายๆอยู่กับตรงนี้ นะอยู่กับแค่ลมหายใจที่ไหลเข้า ลมหายใจที่ไหลออกนะตามธรรมชาติของมัน นะดูเฉยๆดูสบายๆนะไม่บังคับไม่คาดหวัง นะปฏิบัติแบบนี้ไปนะไปเรื่อยๆนะเจริญพร